ครับเมื่อกี้มีประชุมเรื่องข้าวนะครับเดี๋ยว ท่านรองนายกจะเป็นคนแถลงเรื่องนี้เองนะครับแต่ว่า ในหลักการคร่าวๆคือต้องดูแลเรื่องของ ราคาข้าวช่วยเหลือเกษตรกร นะครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการเพื่อดูแลกำกับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องข้าวให้ดี นะครับ ได้เข้าเข้าใจว่าเป็นคำถามที่สองมีคำถามเรื่องว่าไฟล์สุดท้าย ใช่ไหมครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับว่าถ้าเกิดมีประชาชนแสดงเจตจำนงมาเราก็ต้องจัดการเรื่องไฟล์ให้เหมาะสม นะครับก็สถานการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับบ่ายนี้ ผมมีนัดที่จะคุยกับทางท่านนายก รัฐมนตรี ของอิสราเอลท่านจะโทรเข้ามาหา นะครับก็จะมีการคุยกันก็ยกระดับการเจรจาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิด จะขอ อ้อนวอนวิงวอนอีกทีนึงคือว่าขอให้พี่น้องกลับมาเถอะนะครับเพราะตอนนี้เราก็บริหารจัดการได้ตามที่เราได้พูดไว้ว่าเอาคนงานกลับมาให้หมด นะครับแต่ว่าจำนวนคนที่แสดงเจตจำนงที่จะกลับมาก็ยังน้อยอยู่ ก็หวังว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องอะไรเอ่ยที่ถามมาคือ เรื่องตัวประกันก็ยังเจรจาอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็เมื่อเช้ามี เรียกทางฝ่ายความมั่นคงทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาพูดคุยเรื่อง ยาเสพติด นะครับมีที่ปรึกษาของผมพล ตำรวจเอกชินภัทรมาด้วยนะครับทั้งปสและปวสมาครบ ก็ถกกันเรื่องของจำนวนเม็ดนะครับเดี๋ยวจะไปคุยกันภายในอีกทีหนึ่งว่าที่ไหน จำนวนไหนถึงเหมาะสม นะครับแล้วก็บริหารจัดการต่อไป แล้วก็คุยกับทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านกิตติรัตน์เรื่องของ ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มีสูง ใน พี่น้องต่างจังหวัดตรงนี้ก็ต้องอาศัยความมั่นคงมาช่วยดูแลเพราะเป็นหนี้นอกระบบซึ่ง คนที่ปล่อยหนี้ ก็ อาจจะไม่ทำไม่ถูกกฎหมายเพราะชาร์จในดอกเบี้ยที่แพงทำให้พี่น้องเนี่ย จ่ายเงินไปแล้วเกินเงินต้นไปแล้วหลายรอบก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับตรงนี้ก็ต้องเอาเอาฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายการปกครองซึ่งจะต้อง มีการรวมไปถึงทั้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 งทางด้านในอำเภอด้วย นะครับก็มีการพูดคุยกัน เมื่อเช้ามีอีกเรื่องหนึ่งก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนของบริษัทยักษ์ใหญ่ ทางด้านไอทีคือ Microsoft นะครับมาเตรียมการที่จะไปพูดคุยกันต่อที่ เอเปก นะครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านคะในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการแต่งตั้งให้มาตำแหน่งเลขาของ
ครับน่าจะลงตัวแล้วครับน่าจะต้องคอยไปตามขั้นตอนสักนิดหนึ่งหวังว่าวันอังคารน่าจะเข้าได้หวังว่า นะครับไม่ไม่มีปัญหาใดๆครับครับ
ใช้ลูกหม้อไหมคะหรือไม่ไม่เป็น
เดี๋ยวขอพูดคุยอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ
ท่านนายกคะเรื่องทีมของคุณวันนอร์ค่ะ ที่ไปคุยกับที่อิหร่านค่ะเห็นบอกว่ามีข่าวดีว่าจะมีการปล่อยตัว
ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นครับเพราะอย่างที่บอกก็เดินตลอดทั้งท่านท่านปราณปรีก็ส่งมาก็เป็นเป็นในเชิงบวกครับแต่ไม่อยากจะให้ ความคาดหวังที่มันเกิน อยากดูผลงานมากกว่านะครับ
ตรงนี้เราจะคุยกับทางนายกอีก ราเอลด้วยไหมคะเพื่อที่จะให้เกิดความ
มีวาระหลายวาระที่ต้องคุยครับมีมีหลายเรื่องที่ต้องคุยครับ นะครับ
เรื่องเที่ยวบิน
เรื่องผลประโยชน์เรื่องที่ ที่ต้องมีการชดจ่ายชดเชยอะไรหลายเรื่องเรื่องที่นายจ้างให้ไม่ให้ความเป็นธรรม นะครับเรื่องของการที่ถ้าเกิดมีคนไทยที่จะเดินทางกลับมาต้องอำนวยความสะดวกให้ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ท่านคะเรื่องเที่ยวบินที่จะจัดรับคนไทยมาอีกเนี่ยค่ะจากนี้จะเป็นลักษณะเหมาลำหรือเปล่าคะหรือยังจะมีอยู่ไหม
ก็ขอเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับครับ
ไม่ได้ใช่ลักษณะว่าให้เดินทางไปแล้วเอาตั๋วมาเบิก
ก็แล้วแต่จำนวนแล้วแต่จำนวนถ้าเกิดมีแค่หลักสิบหรือหลักหลักไม่ถึง ไม่ถึงไม่กี่คนก็ไปซื้อเอาเองแล้วก็น่าจะมามาจัดการให้นะครับ
ทางสถานทูตไทยที่อิสราเอลลงบอกว่าเป็นโอกาสสุดท้ายทำให้หลายคนก็กังวลว่าจะยังมีเหมาลำให้อยู่ไหม
ก็อยากให้กลับมาเร็วๆนะถ้าเกิดเหมาเราได้มันก็สะดวกกว่ามันก็ปลอดภัยกว่า นะครับแล้วรวดแล้วรวดเร็วกว่านะครับแต่ถ้าเกิดมาแบบ เวลาสองสามคนเวลาห้าหกคนแจงเจ็บจะลงมามันก็ลำบากในการบริหารจัดการใช่ไหมครับกว่าจะเต็มลำได้มันก็ต้องใช้เวลาเป็นสิบวัน นะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าว่า วิธีไหนจะเหมาะสมอะนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากถ้าเกิดแสดงเจตจำนงมาให้เยอะเราก็บริหารจัดการได้ดีกว่า ตรงนี้ก็อยากอย่างที่ผมเรียนว่าอยากจะขอขอร้องให้รีบแสดงเจตจำนงมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ